ต้มหมากับปิ้งไส้กรอก
ข้าวต้มพ่อใหญ่บ่ เลายังบ่ได้กินข้าวบ่น้าแหวน
ยามเลี้ยงท่านกิน
อืม
ยามเลี้ยงท่านกินมาไปเอาหาข้าวต้มกิน
อันนี้อิหยังเนี่ย
หมกหน่อไม้ใส่บวบ น้ำไม่ไหลนี่
เนี่ยบ่ซุปหวาย
น้ำไม่ไหลที่เป็นขายยามตลาดน้ำไม่ไหลเห็นไหม
บ่เคยเห็นต้นมัน
ต้นอยู่หน้ามี
นี่กับข้าวพ่อใหญ่ ข้าวต้มไข่
อืมข้าวต้ม
มาพ่อใหญ่กินข้าว ลุกแล้วกินข้าว กินข้าว
ง่อนเนาะ มันก็เลย
ถ่ายเล่นไหม เป็นจั่งใดหน้าตาเจ้าของ ขึ้นกล้องบ่
ไม่ใช่จริง
อืมพ่อใหญ่ เห็นเจ้าของบ่
เด้
อืม
ฮะ
พ่อใหญ่ตอนเนาะ อ่ะ กิน แบตก็สิหมดละถ่ายไว้ซื่อซื่อเนี่ยล่ะ
กินไหมเหมียว
กินอิหยังนี่
มีซุปอันนั้นน่ะ ซุป
หวาย ซุปหวายแม่นบ่
เอ้ยซุปหวายกินเมืองเปียง
กับอิหยังนี่
ใส่กรอก
ไส้กรอก ต้มไส้กรอก อืม
กินเมืองเปียงซุปหวาย
แซ่บบ่
แซ่บจ้อ กินเบิ่งจังหงจัก เฒ่าเก่ากินแต่ซุปหวาย
อืม จำต้นมันบ่ได้
อืมคุยกิน
เอ๊ะ คุยน้อยเกินไปเนาะ เอาใหญ่ๆหน่อย
เนี่ยซุปหวายเป็นสิแล้ว
อืม เราคือบ่เปิดไฟกัน เราคือบ่เปิดไฟ
นี่มันอิ่มยังเมีย
กินในความมืด
กินหมดเปิดเปิดไฟเปียง
เปิด แม่ใหญ่สมัยนี้ต้องเอาค่าดองบ่
ฮะ
คันคนเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยต้องเอาค่าดองบ่
ก็เอาตัวเนาะผู้ใดสิว่าเอาค่าดอง
<laughs> เอาค่าดองอยู่ว่าติ
อืม
อืม ประมาณจักบาท ส่วนมาก
เอาแต่ห้องสิเอาแล้ว เอาหลายก็ได้หลาย
อืม ต้องเอา
อืม
ให้กินยาเห็บไปแล้วเรียบร้อยบ่มีเห็บล่ะ
กินให้หมดเด้อถ้วย
เราคุยคำใหญ่คำน้อย
แล้วแต่เราจะคุย
นั่งอยู่นี่แหละแบ่งไว้อยู่นะหันนั่งอยู่นี่แหละเนาะ
ซิมซื่อๆมันเป็นคือซุปหน่อไม้เนาะ
แบ่งไว้ยังมีหันดาน
อืม
เอา
มันคือซุปหน่อไม้เนาะ
เอาไปตัวไปฟองเอาแต่ไปตัวยัง
นี่สบายยังเป็นสิละ
ไปบ่น้าสิพาขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งไปนั่นน่ะเหลือไหม ไปขี่เล่น แต่ว่าเราไปยามมื้อเช้าเดะ ตำหมาก
แล้วแล้วไป
สิให้ปูที่นอนให้บ่เนี่ย
อืม
มื้อนี้ปู ปูเบาะแม่นบ่
เออจะจะมาอึดไฟ
ทอเองบ่ผ้าอันนี้
อืม
แม่ใหญ่เฮ็ดเองน่ะ
เออ
ป๊าดคือเก่ง
คอมาแล้วก็สาร
คือเก่งแท้
ที่นั่งเขาสั้น
ไผสิเฮ็ดเป็นล่ะปัจจุบันนี้ อื้อ